ต้อนรับนะครับเข้าสู่เพจซื้อขาย บ้านที่ดินจังหวัดสระบุรีนะครับ ครับวันนี้ผมก็ได้ทรัพย์มาใหม่นะครับอันนี้เป็นทรัพย์ในเมืองนะครับเป็นตึก เรียกว่าสามชั้นนะครับ2ห้องนอนนะ3ห้องน้ำนะ อันนี้ก็จะอยู่ในโซนในเมืองเลยนะครับ อยู่เลยหน้าเทคนิคสระบุรีมานะครับอยู่เลยหน้า ไอ้กรมที่ดินนะก็คือ กรมที่ดินหน้าอำเภอหน้าสถานีตำรวจนะ เข้ามานะครับตรงนี้เรียกว่า ชวนชมคอนโดทาวน์นะตรงนี้ก็คือพิกัดชวนชมคอนโดทาวน์นะครับเป็นทรัพย์ที่อยู่ในเมืองเลยนะครับ บริเวณ ภายนอกนะครับก็ ถนน กว้างประมาณ8 เมตรนะครับ สองฝั่งก็เป็นคอนโดนะเป็นคอนโด ลักษณะก็คือ เป็นคอนโด3ชั้นนะ3ชั้น เดี๋ยวผมพาเข้าไปดู ภายในนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับคอนโด3ชั้นนี้นะครับ บอกก่อนเลยครับว่าทรัพย์อันนี้ราคา ไม่แรงเลยนะครับไม่แรงเลยนะครับสำหรับคนที่อยากได้ จะว่าก็คืออาจจะเก็บไว้ลงทุนนะฮะหรือว่าเก็บไว้ ปล่อยเช่าได้นะครับหรือว่าจะทำเป็นร้านได้นะครับร้านเพราะว่า ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็จะมีเขาเรียกว่ามี เทคนิคมีนักศึกษาอะไรแบบนี้นะครับ ก็จะสามารถที่จะเปิดร้านตรงนี้ได้นะครับ ครับสำหรับตรงนี้นะครับก็ รถผ่านตลอดนะครับนี่ครับ รถผ่านตลอดแล้วก็จะมีนักเรียนนักศึกษานะครับสำหรับตรงนี้นะครับที่จะเข้ามานะ อาจจะเป็นหอพักได้นะครับ 1 1 2 3ครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับว่าจะเป็นยังไงนะ
เป็นชั้นแรกนะครับที่เดินเข้ามานะครับเราก็ จะเจอ ประตูเหล็กนะครับ2บานนะครับ หน้ากว้างของทั้ง2บานนี้นะครับ ครับที่ผมชี้อยู่นี้ก็ประมาณ5เมตรนะครับ ช่องละ5เมตรนะฮะ คือ2บานก็ประมาณกว้างประมาณ10เมตรนะครับ10เมตร เดี๋ยวผมจะ เดินวัดให้ดูคร่าวๆนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ครับก็ได้ประมาณ59นะครับ ก็จะได้ประมาณ59แล้วก็ จะมีห้องน้ำนะฮะห้องน้ำ1ห้องนะครับ ก็จะอยู่ ตรงใต้บันไดนะครับ อยู่ตรงใต้บันได แล้วก็เดินห้องน้ำสะอาดนะครับ ก็ปูกระเบื้องทั้ง ห้องนะฮะ ห้องน้ำก็อยู่ใต้บันได เดี๋ยวพาไปดูชั้น2นะฮะชั้น2
ขึ้นมาชมชั้น2ครับก็คือชั้น2ก็จะเป็นห้องนอนนะฮะเป็นห้องนอนครับ ห้องนอนก็จะอยู่ทางนี้นะครับ ส่วนระเบียงนะครับระเบียงหน้ากว้างประมาณ ตรงนี้นะครับ กว้างประมาณ1 เมตรได้ครับประมาณ1 เมตร แล้วก็ วิวมีเพื่อนบ้านอยู่รอบนะครับด้านหน้าก็จะเป็นเปิดเป็นร้านถ่ายเอกสารนะครับ เป็นร้านถ่ายเอกสาร ครับเดี๋ยวไปดู ด้านในกันนะครับภายในห้องนอนนะครับ นี้นะครับก็จะมีห้องนอน1ห้องนะแล้วก็ห้องน้ำ1ห้องนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับก็จะเป็นห้องน้ำ พื้นที่โดยรวมก็คือ206ตารางเมตรนะครับเนื้อที่17ตารางวานะครับ เรามาดูข้างในกันครับ ครับอันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับห้องนอนก็จะ เวลานั้นคือจะติดผ้าม่านตรงนี้ได้นะครับผ้าม่าน ขนาดห้องก็ประมา 5 คูณ 4ได้นะครับมันเป็นลักษณะห้องแบบเฉียงๆนะครับเพื่อนๆที่ สนใจทรัพย์ที่ราคาไม่แรงนะครับอันนี้คือผมบอกเลยว่าราคา2.5 ล้านนี่ก็คือ ราคาไม่แรงสำหรับโซนในเมืองนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาชมด้านนอกนะฮะ ด้านนอกก็จะเป็นระเบียงแบบนี้นะครับ ระเบียงมองได้ไกลนะครับมองได้ไกลมองออกไปทางนี้ก็จะเป็นถนนนะฮะทางนี้ก็จะเป็นถนนนะครับ ไปเทคนิคได้ไปสถานีตำรวจไปโรงพยาบาลได้นะครับ เข้าไปทางนี้นะครับ ก็ จะ ทะลุถึงกันนะครับสำหรับตรงนี้นะครับนะครับเดินได้ถึงกันนะครับ เดินได้ถึงห้องโถงนะครับ เดินได้ถึงห้องโถง นี่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นมุม แคบๆนะผมให้ดูทุกซอกมุมเลยนะครับ นี่ก็แคบ เก็บของได้นะครับตรงนี้ครับเก็บของ มีเตียงมีอะไรแบบนี้นะครับจัดแต่งห้องดีๆ สวยนะครับ เป็นกระจก สองบานเลยนะครับ นี่นะ ด้านหน้าก็จะเป็นกระจกนะแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นกระจก แล้วก็จะมี ห้องโล่งๆ คือ เอาไว้เป็นที่นอนได้นะตรงนี้เป็นที่นอนเป็นโต๊ะเป็นอะไรแบบนี้ได้นะวางได้หมดนะครับ เราไปชม ชั้นที่3นะครับ กว้างนะครับนี่ครับ บันไดกว้างนะครับ ชมชั้นที่3กันนะครับ อันนี้ก็เป็นชั้นที่3นะลักษณะคล้ายๆกับชั้นที่2เลยนะครับก็จะมีราวกั้นนะครับราวกั้น ถ้าเกิดอะไรก็อาจจะตกแต่งเป็นราวที่ทึบได้นะครับตรงนี้นะครับ เป็นราวที่ทึบแล้วก็ เปลี่ยนสีเปลี่ยนอะไรแบบนี้ได้นะครับ นี่นะครับคล้ายๆกับชั้นที่2นะครับห้องก็คล้ายๆกันนะ จำนวนห้องก็คือ2ห้องนอน3ห้องน้ำนะครับ อันนี้ก็จะมีการ เก็บรายละเอียดเกี่ยวกับทาสีอะไรใหม่หมดนะครับนะครับ ทาสีใหม่หมด นะครับ ดูภายรอบๆก็ถือว่า เป็นตึกที่ สมราคานะไม่ใหม่มากไม่เก่ามากนะแล้วก็อยู่โซนในเมืองที่สามารถที่จะทำธุรกิจ ต่อยอดได้นะ นี่ครับ ประกาศขายได้ประมาณ 1-2 เดือนแล้วนะครับ ผมก็ได้ทรัพย์นี้มาก็ มารีวิวให้ดูนะครับมารีวิวให้ดู ปกติขายอยู่ที่ 2.9 นะฮะก็คือ ผมอยากให้ทรัพย์ ว่าตึกหลังนี้ขายได้เร็วขึ้นนะฮะก็ ลดลงมานะครับเหลือ 2.5 นะครับเหลือ 2.5 เพราะว่า ก็อยากให้ ขายได้เร็วขึ้นนะ แล้วก็อาจจะช่วยคนที่ อยากจะได้ตึกในเมืองนะครับ แล้วก็ราคาที่ไม่แรงนะครับ เป็นตึกที่ น่าลงทุนนะฮะ เนี่ยครับ เฮ้ย ใช้ได้นะครับตึกหลังนี้นะครับ ครับสำหรับ คนที่สนใจนะครับก็ทักมาที่เบอร์ผมได้นะครับเบอร์ผมก็ทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับหรือว่าคนที่ อยากจะฝากขายนะครับบ้านที่ดินนะครับ โซน ที่ผมรีวิวได้นะครับหรือว่าไปได้นะครับคือจะมีโซนในเมืองสระบุรีนะครับ อุทัยธานีก็เป็นบางที่นะครับหรือว่าจะโซนเสาไห้นะครับ เสาไห้ แก่งคอย แล้วก็ โซนหนองแคนะครับ ที่ผมจะวิ่งดู แล้วก็จะวิ่งดูซับแล้วก็วิ่งขายรีวิวแบบนี้นะครับ ก็จะมีประมาณ 4-5 โซนเนี้ยนะฮะสำหรับคนที่สนใจนะครับก็ทักมาที่เบอร์ได้นะครับจะฝากขายหรือว่าทักมาที่จะ ต่อรองราคาก็ได้นะครับสำหรับทรัพย์แต่ละทรัพย์หรือว่า ตึกบ้านที่ดินนะฮะที่อยู่ในช่องนี้นะครับของผมนะครับช่องพี่เสือนะครับ ก็ทักกันมาได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ คงจะแค่นี้ก่อนนะฮะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปนะทุกคนนะบ๊ายบาย